อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันวันไปเที่ยวของเรานี่นะ ผู้จัดการเล้งลี่ตื่นได้แล้ว
ฮะใครมาเรียกเนี่ยฮะ
อะไรเนี่ยก็ฉันเนี่ยแหละจะมีใครนอกจาก
ฮะ
ฉันไหมเนี่ยฮะ
โอ้
อย่าบอกนะว่ามีนะอย่าบอกนะว่ามีนะเล้งลี่อย่าบอกนะว่ามี
ย อะไร
เอาเป็นว่าเอาล่ะสวัสดีจ้ะทุกคนและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Jingjai Channel แต่วันนี้เราอยู่ในเกมแปลกที่ไม่ใช่ Roblox
เกมอะไรอ่ะ
เกมอะไรจำชื่อไม่ได้
อ้าว
เดี๋ยวแปะไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะจ๊ะท้ายชื่อคลิปเลยไปอ่านกันได้ไม่ต้องถามเลยก็รู้
อือหือ
เธออะมีความสุขไหมที่แบบว่าวันนี้จะได้ไปเที่ยวกันแล้วหลังจากที่เราอยู่บ้านกันมาเนิ่นนานมากๆเล้
เย
ยอะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอไปอาบน้ำก่อนเอ๊ะ มันเป็นนิสัยฉันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> นะไปอาบไปอาบ เดี๋ยวฉันจะ
ใช่นานๆจะได้อาบที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิงลี่
ฮะ แต่ว่าฉันจะมีชุดใส่ไหมอะจริงใจหาชุดให้ฉันหน่อยสิ
มีสิฉันเตรียมชุดผู้จัดการ manager ไว้ให้โอเคป่ะพร้อมเป็นผู้จัดการ
ฮะจริงเหรอ
Channel เนี่ยซื้อแว่นมาให้ด้วยเนี่ยแว่นผู้จัดการเลยแบบ
ฮะ โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรออ้าว
ใส่ไปที่ได้
ว้ายว้ายโป๊ ว้าย
ไม่เป็นไรนะคะอันนี้เกมเด็กนะคะเกมเด็ก baby ตัวเล็กๆตัวน้อยๆนะคะไม่ต้องไปสนใจกับอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ โอเค โอเคพอแล้วพอแล้วอายเขาอุ้ย
<laughs> รีบใส่กลับด่วน
ไอ โอ้ยโอ้ย เออ
<laughs> มีปรบมือด้วย
ตบมืออีก
โอเคเราต้องใส่เสื้อก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่โป๊ <laughs> แล้วเสร็จแล้วเราก็จะแขวนชุดนอนของเล้งลี่ลงไปโอเคทีนี้ก็
โอเค อือหือ
ฉันจะต้องไปแบบว่าไป
เธอไปอาบน้ำบ้างปะ
อาบน้ำบ้างแล้วโอเค ฉันก็จะโป๊อีกสิเดี๋ยวนะทำไงดีอะ ทำไงดีอะ
เดี๋ยวเธอก็ทำเซ็นเซอร์ดี โอ้ อ้า โป๊เลยอ่ะ
จริงๆแล้วมันก็ไม่ขนาดนั้นมันแค่เกมนะคะไม่ต้องไปคิดมาก
อ๋อ โอเคโอเค
รีบเอาเสื้อใส่ให้ตอนนี้เลยได้ไหมเดี๋ยวโอเคโชคดี <laughs>
อื้อหือ
เอ้ย เราแปรงฟันกันยังเล้งลี่ นี่
อืมยังเลยสิก็เธออะ
เธอเลือกรองเท้าไหม รองเท้าคู่ประจำของเธอ เอาอะไรดี
อ่าฮะเดี๋ยวฉันขอลองเหยียบเครื่องนี้เลยดิมันจะไปด้วยเดินด้วยปะ
อยากเหยียบเหรอ มันเหยียบไม่ได้เลย
เหยียบไม่ได้อะอ๋อ
เธอจะ
เครื่องนี้เธอซื้อมาจากไหนหรอ
ก็เราได้มา
รอดีเนอะ
เออ นะ
เพราะว่าผมฉันมันชอบร่วงๆแล้วก็แบบ
มันดูดเองแบบ เป็นเส้นสีม่วงๆอ่ะ แต่ทุกคนมองไม่เห็นนะ
ใช่ใช่ใช่
อยากใส่รองเท้าอันไหน ลากมาใส่
ให้มันดูดก่อน
เอาไหน
เดี๋ยวดีขอไปอึก่อนสิ
โอเค จะ
อ่า
แบบ จะปลดปล่อยพลังชี่เหรอ จุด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 เช็ดเช็ดตรุส
โอเค แล้ว
สักนิดนึงอ่ะแล้วถังขยะอยู่ไหนเนี่ย
เราขอหวีผมได้ไหมอ่ะ
สวยแล้วไม่มีถังขยะด้วย
ไป
ยัดใส่ส้วมได้ไหมโอเค
โอเค ล้างมือด้วยดิโอ้โห
ขอโทษลืม
ล้างมือก่อน
เออ
โห
เนี่ย ลืม อ่ะ
อะไรอ่ะ
ครีมกันแดดครีมกันแดดไม่ต้องตกใจ
อ๋อครีมกันแดดเหรอโอ้โหขอหวีหน่อยได้ปะ
ครีมกันแดดหรือครีมทาผิว เธอจะหวีเหรอ
ขอหวีหน่อยได้ปะ
เธอจะเปลี่ยนทรงเหรอ
จริงเหรอ
เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนทรงนะ
งั้นเดี๋ยวฉันหวีให้เธอแล้วกัน ฉันหวีให้เธอ
เธอจะเปลี่ยนทรงให้ฉันเหรอ
ใช่ขอฉันขอหวีให้เธอหน่อยนะ
ได้
ทำไง
เดี๋ยวเธอ
เอาเหรอ
<laughs> เอาหวีมา หวีแล้ว
เฮ้ย
จบน่ารัก
เดี๋ยวหวีใหม่สิ
เอ้ยทรงเดียวกันเลยน่ารักเหมือนฝาแฝด
เฮ้ย เฮ้ยน่ารัก เอ้ยทรงนี้แหละ
เอา
ว้าย
เหมือนบรอกโคลี่เลย แป๊บนึงนะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก่อน
เอาทรงปล่อยผมอะ
อันนี้เหรอ
เออน่ารักดีโอเค
เป็นผมแบบหย่อยๆหน่อยๆอะนะ
อ่ะฮะ
โอ้จบ
เธออยากเปลี่ยนสีผมไหม
เออ ก็ไม่นะ ฉันว่าทรงนี้ดีแล้ว เดี๋ยวคนดูจำไม่ได้
งั้นเราไปไหนกันต่อเหรอ
เรากินข้าวกันก่อนไหม
อือฮึ
โอ๊ย <laughs> หุ่นยนต์ดำเธอ
ดันฉันหนอเดี๋ยวเธอ
<laughs> เดี๋ยวเราไปกันโจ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 โอเค
อ่าฮะอุ้ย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 เดือดใหญ่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเอาลงมาเร็วเอาลงมาเร็ว เฮ้ยนี่ไงมีชามมีจานชามด้วย
อุ้ย
เฮ้ยเวฟด้วยอ่ะ
มันเล่นได้หลายอย่างเหมือนกันแล้วเนี่ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกินได้กินได้
อ๋อ มันกินได้นี่ โอเค งั้นเราไม่ต้องบทบาทสมมติกันต่อไปแล้วทุกคน
อ่า ฉันขอกินบ้างดิ อ่า มีแต่อาแต่ว่าไม่กินอ่ะ
<laughs> กินเข้าไป
หึกินได้ด้วยเหรอ
เออ งั้นเราต้องเอาไปเวฟก่อน
เจ๋ง อ๋อ อ๋อ ว้า
ว้าวข้าวอะไรอ่ะ
วน่ากินอ่ะ อ่า อันนี้ให้ฉันกินบ้างนะ
อันนี้ข้าวเธอ กินเข้าไปทางจานเลยอร่อย
อือหือ อร่อยอ่ะมือถือของฉันเหรอ
ใช่มือถือของเธอ เป็นผู้จัดการ
ปิ๊กปอก
แป๊บนึงนะ
นี่ทำไมข้างนอกมีคนเดินด้วยอ่ะ
ก็แง่ละก็มันเมืองอะนะ ฉันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยเดี๋ยว
ว้ายว้ายว้าย
ลืมขอโทษขอโทษขอโทษ
ว้าย
ฉันใส่รองเท้านี้แล้วกัน
เฮ้ยชุดน่ารักอ่ะ
แต่เธออยากใส่ชุดนี้แทนฉันล่ะเธอไม่ได้เป็น manager นะ
อ้าว
ใส่รองเท้าก่อนนะ
ฉันเป็นผู้จัดการของเธอ
เฮ้ย นิตยสารมีรูปเธออยู่ด้วย
อ๋อแน่นอนล่ะฉันไปรับจ็อบมา
รับจ็อบอะไรมา
ใช่ เขาแบบว่าจ้างฉันอะ ลงคลิปปกคลิปเอ้ยปกหนังสืออะ
ปกหนังสือเหรอปกหนังสือเหรอแบบว่า
ใช่ รายได้ดีเลยแหละ
รายได้ดี
ใช่
โอเค
เดี๋ยวคิดว่าจะเลิกจากการเป็นผู้ช่วยแล้ว
งั้นแสดงว่า เดี๋ยวเล็กมี่อย่าเลิกอย่าเลิกอย่า
อะไร ดีกว่าเธออีกเอาไม่ใช่
อะไรกันแล้ว
<laughs> อ้า
คุยดูดิหุ่นยนต์น่ารักอ่ะ
ไป โอเคไปเหอะไป
เรา ไปกันเลยดีกว่าเนี่ย
โอเค
ถึงแล้วเล็กลี่
เอ๊
เย
จะไปเที่ยวกันแล้ว
้ นี่ไงเขามีแบบว่าของขาย
อือหือโหมีต้นไม้ขายด้วยอ่ะอยากเอากลับไปบ้านเลย
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยแวะมาไหมนี่เราจะไปสนามบินกัน
อ่ะฮะ โอเค
ผู้จัดการเท่อะ
อือหือ
เกือบลื่นกล้วย
หือ
<laughs> นี่ก็คือแบบว่ามีตู้น้ำไม่กดด้วยนะ
อือหือกดได้จริงปะ
แต่ว่า กดได้จริงแหละ
ไหนลองดิ
กดเหรอ
ใช่ต้องใช้เงินปะ
ฉันจะ
อ่า
ลองกด หวานๆมาเธอกินไหมน้ำมะนาวฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แมบ กีวีกีวีกีวี เอ้าเต็มซะละขอดื่มเลยแล้วกัน
อ้าว
โอเค อ่ะ
อ้าว
ทิ้งขยะอีกเลงลี่เด็ก
เอาเหรอ อ้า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 
เด็กนี่มัน โอเค ทิ้งไว้ตรงนี้
เอาทิ้งไว้เลย
<laughs> มันก็มีถังขยะอยู่ข้างหลังโดยทิ้งในถังขยะแล้ว
เอา เหรอไม่รู้นี่นะแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็ขยะอีกกันแหละลิงลี่เราเข้าไปก่อนไหม
เอาเหรอ อือฮึ
เออเย่ว้าวกดเลยไปฟิว เอโย นี่ไง
ไปไหนอะ
มี อันนี้ก็คือสนามบินแล้ว แล้วเขามีของขาย
อ๋อเหรอ
สนใจเดินแวะสักนิดนึงไหม
โอเคเดี๋ยวดูซิมีอะไร
ขายคอม เขาขายโน้ตบุ๊กด้วย แต่ตอนนี้มือเต็มแล้วนะ ถ้าให้ถือ เธอต้องเป็นคนถือ โอ้ยดีจังเลยเนาะ
โอ้โห
มีแบบว่า เกม แบบ แล้วก็มีแบบกล้องอะไรแบบนี้ มีโดรนด้วยอย่างดีเลย
อ๋ออยากได้หูฟังอ่ะ
เดี๋ยวนะมันป้ายเลงลี่ทุกคนคือสิ่งที่เลงลี่ทำเมื่อกี้คืออะไรรู้ไหมคะ
เอาเหรอเอาเหรอ
เลงลี่แตะป้ายตรงนี้ค่ะ
อ้าวนึกว่าเขาแขวนอยู่เอาเหรอ
<laughs> โอ้ฟังอยู่ตรงนี้ เลงลี่อยู่ตรงนี้
อ้าวฉันนึกว่าดัมเบล โถเอ้
<laughs>
ยลองได้ปะ
ลองได้จะซื้อก็ได้นะครับ
ฉันนึกว่าดัมเบลมองไกลๆอ่ะ
เออ โอเค จ่ายเงินกับเขาเลยแล้วกัน แล้วก็เอาไปเลยหูฟัง
อือหือ
จ่ายให้ป่ามาก
จริงใจซื้อให้เหรอขอบคุณนะ
มีเสื้อผ้าด้วยอะแต่ว่าเราพกเสื้อผ้ากันมาแล้วนั้นเราไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วแหละฉันว่า
อุ้ยมีชุดด้วยอ่ะ เอาเหรออ่า โอเค
เงียบ เอาไปหูฟังฟัง อะไรตลอดทางนะคะ ตั๋วเครื่องบิน บินบินบิน สวัสดีค่ะพวกเรามาแบบว่ามาเอาตั๋วค่ะ
ค่ะ
จะเจอ
โอเค
มันเต็มแล้วอ่ะฉันถือไม่ได้แล้วอ่ะ
ค่าไปดิ ค่าไป <laughs> เอาโยนทิ้งซะงั้น
<laughs> มันลื่นอ่ะ
เอาเฮอะน่า
ฝากถือหน่อยค่ะ สวัสดีครับคุณชื่อคุณเล้งลี่สินะครับ
ใช่ค่ะหล่นไปเลยค่ะกระเป๋าค่ะ
กระเป๋าค่ะกระเป๋า
โอเคมีมือว่างถือแล้วค่ะ
เอากระเป๋าจะออกมาไหมเนี่ยสวยแล้ว โอเคตกใจ
ไปตรงโน้นเลยค่ะ
<laughs> ไปตรงโน้นเลยค่ะคุณมายืนรออะไรอยู่คะ <laughs> ขอโทษค่ะไม่รู้
อุ้ยมีอะไรสกูตเตอร์เหรออันนั้นอะ
อันนี้คือสกูตเตอร์แต่แบบ
เอาไปเล่นปะ
เดี๋ยวนะ
เล่มีเด็กเล็กด้วยอะน่ารักอะ
ใช่เขาคือเด็ก เราอย่าไปขโมยเขามา
อือหือ
อย่าไปขโมยเด็กเข้ามาเลี้ยงนะจ๊ะอุ้ยเดี๋ยวขอโทษค่ะ <laughs> นะคะ
อ่าสบาย
ขอนั่งก่อนนะ
อ่าฮะ
อุ้ยมีของกิน
ระหว่างนั่งรอเครื่องบินใช่ปะโอเคเลยเดี๋ยวเราไปเล้า
นี่ไงกาแฟยามเช้าลาต้องลาเต้ตามที่เธออยากกินช็อกโกแลตร้อนอ้ยากกินเค้ก
มา อยากกินเค กอ่ะ อ่าฮะหยิบฟรีใช่ไหมคะ
ก็จัดไป
ฟรีเลยค่ะ
ฟรีเลยค่ะ
ฮะ บริการดีอันนี้มีบราวนี่ด้วยอ่ะ
โอ้
เอาบราวนี่ดีกว่าเธอเอาเค้กสตรอเบอรี่
แล้วนี่เธอจะแบบเอาไปสองอันแล้วเหรอเล็กเล่
ขอเยอะๆเลยได้ไหมคะโอ้ไม่ได้นะคะ
เออไม่ได้หรอกนะคะเดี๋ยวมันจะไม่พอนะคะ
ว้าวน่ากินจังเลย
ฉันจะกินอันนี้บ้างอุ้ยขอโทษ
อ่า
แป๊บหนึ่งนะ
อ่าเอ้ยน้ำอะไร น้ำอะไรอ่ะมองไม่ค่อยชัด
แบบน่าจะเป็น
เฮ้ยน่ากินมากๆเลยอ่ะ
กาแฟ ปล่อยมือ
โอ้โหอร่อยอ่ะอ้าว ฉันขอกินบราวนี่ก่อนนะ อร่อยมากเลยอะจริงใจ
แป๊บนึง โหเธอจะมากินโชว์ต่อหน้าฉันเลยเหรอ
ฉัน ขอกินอีกได้ไหมอ่ะ
โอ้ยเล็กๆพอแล้ว
ไปขอเขาเออหิวเบอร์เกอร์เลยอ่ะ
ฉันจะกินเอง
อะ
เธอกินไปปะ
อะ เอาเหรอขอเฟรนช์ฟรายด้วยละกัน
นี่ฉัน นี่ไง self service drinks
อ่ะฮะ
เล็กลี่เธอกินเยอะเกินไปแล้ว ไม่ได้นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราจะ
คะ
แยกกันเอานะคะ
ฮะ
ฉันขอกินน้ำ
อือหือ
โอเคฝากทิ้งนะ
อะ
ไปเราไปกันต่อ
ขอบคุณนะคะอร่อยมากเลยค่ะ
คุณนี่นะมันแย่มากเลย
อ่า อ่าโอเค
มีห้องน้ำด้วยเล้งรีบ
โอเคปวดห้องน้ำ
ปวด อุนจิหรือเปล่าปวดห้องน้ำโอเค
ปวดนิดหน่อยเธออย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวเด้อ
ระหว่างนั่งรอ เฮ้ยสวัสดี เธอ เรามาเป็นเพื่อนกันใหม่ได้เลยระหว่างขึ้นเครื่องเราอาจจะคุยกันได้นะไอ้เจ็บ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 ไอ้เจ็บเจ็บเจ็บไอ้เจ็บเจ็บ
โอเคเรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วก็ไปกันต่อสิฉันได้เพื่อนด้วยเนี่ย แป๊บนะ มาต่อไป
ต่อไปให้ชัดแล้วกัน
เดี๋ยวฉันเอากระเป๋าไป โอ้โห ตัวแบบ อย่างดีเนี่ยผ่านได้ผ่านได้
โอเค
โอเค แล้วก็ฉันบ้างนี่นะอุ้ยกลายเป็นแบบตัวน้ำเงินอย่างเจ๋ง เดี๋ยว
เฮ้ย
ทำมือถือตกขอโทษ
เฮ้ย
ไอ้ ลากตัวมา
โอเคครับสแกนปูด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 
เดี๋ยวคุณหน่อยคุณมาทั้งเก้าอี้เลย
เอา มาตั้งเก้าอี้
เดี๋ยว เมื่อกี้ ยังหาอยู่ยังหาอยู่ไปกินน้ำแล้วใช่ไหมสาวๆงั้นไปกันเลยนะ
อือหือ
โอ๊ย
อุ๊ยอยากกินน้ำอ่ะ
ถ้าเกิดมีไฟก็กดอย่างนี้ได้นะ
เฮ้ย โห อยากกินน้ำอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนี่มันซ้อนมาหลายแก้วเลยเลยพี่
เอาเหรอ อ่ะงั้นใครจะกินต่อมาจากฉันไหม
อี เล่งเลย เอ๊ะ
ประหยัดหน่อยค่ะ
ตำรวจ ฝากถือ
โอ้ได้ครับเดี๋ยวผมไปทิ้งให้ครับ แต่รู้สึกผมจะลุกออกจากเก้าอี้ไม่ได้นะครับพอดีมีคนเอากาวมาติดตูดครับ
เอากาวมาติดตรูสไว้เฉย
อ่า ต่อปะ
ก็เอาละสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เราจะต้องขึ้นเครื่องแล้ว
อือฮึ
คือแบบว่ามันก็ต้องรอนิดหนึ่งอะนะ
โอเค
เราต้องรอ สักนิดนึงเราถึงจะได้ขึ้นเครื่องนะคะทุกคน
โอเค
นี่ก็ เริ่มจะบ่ายเริ่มจะเย็นกันแล้วก็ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย